สวนสวนสาธารณะรถไฟนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันเลยค่ะแต่ทุกคนนี่เหมือนหมดเลยมากันเถอะ อันนี้คือยาดม เป็นของพี่หมีเนยนะ
อ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปเล่นของเล่น เราจะเล่นที่ออกกำลังกายนี้นะ อันนี้เราต้องเขย่าก่อนนะทุกคนเขย่าแล้วก็เปิดแล้วก็ดันแล้วเราก็ถูตัวเลยทำให้หอม เป็นน้ำหอมแบบใหม่ ที่อยากเล่นก็คือ เราไม่เล่นอีกดีกว่า ไม่ต้องละมานี่
ไหนเล่นอะไรนี่
เราจะเล่นอันนี้นะทุกคนแต่เราก็เล่นเป็นนะขอเล่นยังไงรู้ไหมเนี่ย ที่เล่นอันนี้วัน
เอานี่เก็บ เอานี่ไว้
อย่าหมุนสิ
อะไรกินไหม
แล้วเราก็จะ
กินนะ
ขึ้นตอนนี้นะนี่ ก็อีกหนึ่งเครื่องหนึ่ง ปึ๊บ
ใช่เหรอ
น
โอ้ยห้อยอี่ย่างนั้นเหรอ เขาห้อยห้อยอย่างนั้นเหรอ เออโดนหัวปกเลยนะ ระวังโดนหัวตัวเองนะลัน ดูท่าเล่น
เออว้าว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 
เออห้ามหมุนอย่างนั้นหมุนจะโดนแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ปีน
สวิตกัน หมุนสวิต
ลันโดนหัวเออเบาๆเบา
หมุนสวิต หมุนสวิต พี่จะไปเล่นฝั่งนั้น
ๆอืมก่อน